ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นรางวัลผู้บรรยายกีฬาดีเด่น
ต่อไปเป็นรางวัลผู้บรรยายกีฬาดีเด่นได้แก่ คุณวีรศักดิ์ ยีกลับนะครับผู้บรรยายกีฬาซีเกมแล้วก็หลากหลายชนิดกีฬาครับ
โอกาสของเราครับอดิศักดิ์ลุยเข้าไปยิง ตั้งครับโอเทให้ตีบล็อกได้โอ้โหเรียบร้อยดีๆเขาอาจจะโค้งซ้ายขวาครับออกสตาร์ทแล้วครับดูครับเหรียญทอง100 เมตรครับโอ้โห
ปีที่ผ่านมากีฬาซีเกมนี่คือผมลุ้นตลอดนะ
ค่ะ
เพราะว่ามีนักกีฬาของคนไทยนี่คือคว้าเหรียญทองมาให้พวกเรานี่เยอะมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผมนะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านครับ
ค่ะ
ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติกันไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่คือเราสองคนครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูดีกว่าว่าพิธีกรคนต่อไปจะเป็นใครครับในรายการโทรทัศน์ทองคำ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนหมดหน้าที่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ